สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะชื่อกลุ่มว่าไปด้วยกัน KMUTT คือเหมือนเป็นการขอติดรถไปด้วยกันไปลงบริเวณหน้ามอหลังมอหรือว่าตามจุดต่างๆจะบอกว่ากลุ่มนี้เขาปลอดภัยมากๆเพราะว่าเขาคัดคนมาอย่างดีรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนอ่ะเวลาเราจะไปนะทุกคนเราก็จะไปโพสต์ลงใน Facebook ในกลุ่มนะว่าเวลานี้สถานที่นี้นะมีใครสะดวกไปไหมหรือว่ามีใครผ่านเส้นทางนี้หรือเปล่าเราก็จะไปโพสต์ลงไว้นะแล้วก็รอคนมารับเราไปด้วยนะอันนี้ก็มีเพื่อนมารับเราแล้วนะทุกคนเป็นเพื่อนจากภาค APE นะโดยเราก็จะติดต่อกันนัดกันผ่านใต้คอมเมนต์หลังในโพสต์นะทุกคน อันนี้เพื่อนก็นัดเราแล้วนะว่าเพื่อนจะมารับเราหน้าเซเว่นหลังตึกแดงนะทุกคน อันนี้เราก็เพิ่งเลิกเรียนพอดี ก็กำลังจะไปรอเพื่อนเลยอ่ะเจอเพื่อนหนึ่งคนเดินมาด้วยกัน ซอยยิกเลยเนี่ยโอเค bye bye เพื่อนก่อนหนึ่งกลุ่ม โอเคเราก็จะมารอเพื่อนตรงนี้เลยนะเซเว่นหลังตึกแดงเราก็จะรอเพื่อนมายังไม่มามายังก็ยังไม่มา มาหรือยังคันนี้เปล่าคันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจอะไม่กล้าขึ้นเดี๋ยวเราลองไปถามดูกันนะโอเคสรุปว่าใช่นะทุกคนแล้วก็ขึ้นรถเลย เพื่อนก็กำลังไปส่งเราที่พุทธบูชา40หลังมอนะทุกคน เพื่อนบอกเราว่ากำลังจะไปพระราม2พอดีเลิกเรียนพร้อมกันก็เลยสามารถไปส่งได้ จะบอกว่าเพื่อน friendly มากๆชวนเราคุยตลอดทางน่าจะกลัวเราเก่งแต่ก็แอบเกร็งนิดนึงแอบเขินๆนะทุกคนอันนี้ก็เข้ามาในซอยแล้วนะใกล้ถึงหอเราแล้วแหละทุกคน ข้างหน้าเลย โอเคถึงแล้วทุกคนขอบคุณเพื่อนมากๆนะที่มาส่งบ๊ายบายจะบอกว่าเพื่อนใจดีมากได้เพื่อนเพิ่มด้วยอีกหนึ่งคนเย้ บ๊ายบายนะ โอเคเดี๋ยวเรารอส่งเพื่อนก่อนนะ ขอบคุณเพื่อนมากๆนะที่มาส่งเราจะบอกว่าข้อดีก็คือประหยัดค่าเดินทางได้เพื่อนเพิ่มแล้วก็ปลอดภัยด้วยอ่ะเซลฟี่กับเพื่อนหนึ่งกลุ่ม ต่อมานะทุกคนเราก็จะมาขอบคุณเพื่อนในคอมเมนต์ใต้โพสต์นะแล้วก็เป็นการยืนยันให้เพื่อนด้วยเผื่อคนอื่นมาใช้บริการเพื่อนคนนี้จะบอกว่าเพื่อนดีมากๆเลยฝากเพจไว้ด้วยนะทุกคนชื่อเพจว่าไปด้วยกัน KMUTT ตอนนี้ก็เชิญชวนกันมาเข้าเยอะๆ
ทำไมแดดบางมดมันร้อนขนาดนี้ครับทุกคนโอ้โหวันนี้ผมเลิกเรียนครึ่งวันนะครับผมแล้วกำลังจะรีบกลับบ้านแล้วแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่ามันมีกลุ่มนี้ด้วยนะเวลาไปทางเดียวกันเราก็ต้องมีน้ำใจนะครับผมก็เลยโพสต์ลงไปนะครับไอเรามันคนมีรถใช่ไหมครับแหมจะไปทางเดียวกันก็ต้องบอกเพื่อนๆสักนิดนึงครับแป๊บหนึ่งก็มีคนมาเมนแล้วนะครับผมก็เลยขออนุญาตนะครับขับรถไปรับเขาก่อนนะครับผมแหมแดดร้อนๆแบบนี้ไม่มีรถนี่น่าเห็นใจมากเลยนะครับถามว่าผมมารับเขาเนี่ยผมรู้จักเขามาก่อนเลยไหมผมตอบว่าไม่ผมไม่รู้จักนะครับผมก็เพิ่งรู้จักเมื่อกี้แหละตอนนี้เราก็นัดกันหน้าหอสมุดนะครับผมใช่กับน้องคนนี้หรือเปล่าเช็คของน้องเขาหน่อยกูเอง นะครับผมก็น่าจะคนนี้แหละครับผมก็ขึ้นรถมาเลยน้องชายนะระหว่างทางแล้วก็เห็นนะครับว่าแหมใส่ช็อปสีเดียวกันด้วยนะครับคุยไปคุยมาก็คือรุ่นน้องในภาคนี่แหละแหมโลกกลมจริงๆนะครับผมเห็นเป็นรุ่นน้องอย่างนี้นะครับผมแต่น้องเขาคุยเก่งมากนะครับน่าจะเพิ่งสอบเสร็จมาโอ้โหคุยไม่พักเลยนะครับเหมือนที่บ้านไม่ให้ออกจากบ้านมา7วันนะครับผมพอใกล้ถึงที่ลงน้องเขาก็ขอบคุณผมมากเลยผมก็บอกขอบคุณที่พี่มาส่งใช่ไหมน้องบอกเปล่าขอบคุณที่รับฟังผมนะครับมึงเล่นกูแล้วนะครับช็อตกูเฉยนะครับตอนนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วนะครับผมขออนุญาตถ่ายเซลฟี่เป็นหลักฐานนะครับและเดี๋ยวเราเอาไปโพสต์ลงในกลุ่มนะครับแม่ผมก็บอกอวยพรขอให้น้องเขาโชคเอในการสอบนะครับไม่โชคดีเหมือนพี่มัน <laughs> นะครับผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้ด้วยครับที่ทำให้คนไม่มีรถเนี่ยได้เดินทางสะดวกยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวิธีการเข้าร่วมนะครับง่ายมากๆเลยนะครับเราก็แค่เข้าไปยื่นคำขอแล้วก็ตอบคำถามสักเล็กน้อยนะครับเพื่อยืนยันว่าเราเป็นนักศึกษาจริงนะครับโดยใส่รหัสนะครับแล้วก็สาขาวิชาชั้นปีนะครับที่สำคัญอย่าลืมชื่ออาจารย์ที่ปรึกษานะครับแล้วก็อย่าลืมมาอ่านกฎด้วยนะวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ